ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับผม ก็ไปกันครับ
วันนี้ ผมต่อฮาคิจะมาให้ น้องๆทีมงานทดสอบคนละหมัด อ่า ก่อนที่จะไปเจอคุณแบงค์ อ่า เซลล์ขายรถบิ๊กไบค์มาคนแรกนะครับ
ครับผมวันแรก
อ่ะ มองเห็นชัดนะ เห็นชัดนะครับ
วันแรก
อ่ะ นะครับ
นะ
แก้วลงก่อน
ตีลงไปไหมเนี่ย
อ่ะ
ตีลงครับ
โอเค มา คนต่อไปนะครับ อ่ะ อ่ะ มา มา คนต่อไปครับ
อ่า
มา มา คนต่อไปนะครับ
เฮ้ย
ให้แก้โอเค
โอ้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เฉียบเนี่ย
อ่าให้แก้อีกทีให้แก้อีกทีให้แก้อีกที
นี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้เขียนหาตีอะไรวะ
อ่า เอาให้แก้อีกที
ตัวถนัดบัวเสียงไว้หันก็ไม่เอาโอเคเขียนหน่อย
เอาโอเค งั้นก็
ไม่เป็นไรจบแล้ว
จบคลิปนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ
ตีอะไร
สวัสดีครับ
ดีไม่ต่อ